ทุกคนนี่อะไร บวบเหรอละมุดเหรอแตงกวาตะลิงปิง อะไรคือตะลิงปิง อันนี้น่าจะกินได้ แต่อันนี้ไม่ไหวบ้ามะนาวใครจะกินได้เนี่ย เฮ้ยกินเหมือนองุ่นเลย
Brr brr patapim, brr brr patapim, trallallero trallallà. Tung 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 tung.
นึกว่าจะหวานเหมือนพุทรา อะไรเนี่ยส่งมาทำไมเนี่ยเสียงหลงเลยคนส่งคิดอะไรเนี่ยจะให้อันนี้มานี่วางยากันไปเลยดีกว่า เอฟ ซี หรือแอนตี้แฟนเขาเนี่ยแต่เออแต่พอกินไปกินมามันก็หวานนะมันจะหวานแบบว่าหวานตามอะไรเงี้ย
ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
อ้าวกินทำไม ใส่พริกป่นน้ำตาลเกลือผงชูรสเขย่าอ๋ออันเนี้ยนะอันนี้ใส่อย่างเงี้ยเหรอไอ้อะไรเนี่ยโอ้กะปิ ได้อยู่อร่อยอร่อยอะไรครับชื่อก็อัปมงคลเป็นปิงอะไรอย่างนี้เหรอกินอย่างนี้เหรอใส่กะปิแล้วจะไม่เปรี้ยวใช่ไหมส่งมาให้สองอันอย่างนี้ดีพ่อหนูไม่หยิบไปกินนะพ่อหนูยิ่งชอบผลไม้ยิ่งชอบพุทราอยู่ดีนะหนูหยิบมาก่อนไม่งั้น <laughs> คืนนี้พ่อนอนอยู่ตื่นมาตีสามอ่าหิวข้าวจังเลยหยิบเฮ้ยพุทราอ๋อกินอ้าพ่อดูช็อกอีกคนนึงเกาหลีช็อกสองคนแล้วนะอ่ะใส่อะไรนะลิงปิงคลุกแล้วค่ะในดูซิเปรี้ยวไหม ปากสั่นไม่เปรี้ยวแล้วนะสามสองหนึ่ง
ไอ้สัส ไม่ไหวแล้ว
อะไรไอ้กินทำไมเนี่ยตะลิงปิงอะไรเนี่ยว้าย ดูน้ำลาย สุดๆเนี่ยนะ ทางนี้ใส่ปากทีละสองลูกใส่สองลูกบ้าอะไรเนี่ยตะลิงปิงอะไรเนี่ยคนไทยกินอะไรเนี่ยพอได้ไหมไอ้รอบหนึ่งมากินให้รสกะปิมันฉ่ำๆหน่อยกะปิมันน้อยไปเปล่าอ่ะอย่างนี้นะ พอข้ามอันนี้อะไรส่งมาให้ทำไมเนี่ยคนไทยกินอะไรเนี่ยกินดีๆไม่กินแล้วไงอะมันมากินอย่างนี้โอ้โหในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวมันกินอย่างนี้อะแล้วไม่คิดจะหั่นมาให้เลยนะเคี้ยวต้นเม็ดจะขมไหมเนี่ยทุกคนชอบความทรมานแล้วไงชีวิตมันสุขสบายเกินหรือยังไง อะจิ้มเยอะๆจิ้มเยอะๆ ใครเกลียดหนูบอกมาตรงๆว่าเกลียดไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ อันนี้ยังจะดีกว่ากินมะนาวได้เนี่ยอันนี้ยังหวานอันนี้ไม่ไหวเลยขมเปรี้ยวด้วย